สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูน้อยนะคะ ในคลิปการติว o-net นะคะ ในวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะครูน้อยก็ได้ส่ง เอกสารข้อสอบนะคะ เข้าไปทางไลน์ห้องแล้วนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนทำมาแล้วด้วยนะคะ หวังว่านักเรียนก็จะได้ทำนะคะ เมื่อคนไหนทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็นำมาเฉลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยนะคะแล้วนักเรียนก็มาตรวจคำตอบด้วยกันกับคุณครูนะคะ จะได้รู้ว่าเราทำได้กี่คะแนนนะคะ อันนี้เป็นข้อสอบของ o-net ในปีการศึกษา 2563 นะคะ ในวิชาภาษาไทย ซึ่งสอบไปแล้วในวันเสาร์ที่ 13 มีนาคม 2564 ค่ะ เรามาดูข้อแรกกันเลยนะคะนักเรียนนะ ข้อ1นะคะคำที่ขีดเส้นใต้ในข้อใด ใช้ไม่ถูกต้องตามความหมายนะคะ ใช้ไม่ถูกต้องตามความหมายนะคะ ข้อที่1บอกว่าพี่ชายสะสมเหรียญและธนบัตรเก่าเป็นงานอดิเรกคำว่าสะสมถูกต้องแล้วนะคะ ข้อ2เมื่อได้ยินเสียงระเบิดคุณป้าก็สะดุ้งสุดตัวด้วยความตกใจคำว่าสะดุ้งก็ถูกแล้วค่ะ ต่อไป3เมื่อวานนี้ฉันตากฝนจนรู้สึกหนาวสะเทือนเหมือนจะเป็นไข้คำว่าหนาวเราจะไม่ใช้คำว่าสะเทือนนะคะเราจะใช้กับคำว่าสั่นสะเทือน แต่คำว่าหนาวเราจะใช้คำว่าหนาวสะท้านนะคะ ต่อไปข้อ4เธอเขียนหนังสือตกตกหล่นหล่นด้วยความสะเพร่าไม่รอบคอบ สะเพร่าถูกแล้วนะคะ ฉะนั้นข้อที่1คุณครูเฉลยเป็นข้อ3นะคะ เปลี่ยนจากคำว่าสะเทือนเป็นสะท้านนะคะ ต่อไปข้อ2ข้อใดอธิบายความหมายของประโยคนะคะ ข้อใดอธิบายความหมายของประโยค ที่ขีดเส้นใต้ไม่ถูกต้องนะคะ มาดูประโยคกันนะคะ เด็กชายน้อยมักถูกเพื่อนเกเรกลั่นแกล้งเป็นประจำ วันหนึ่งเขาจึงสู้ยิบตานะคะคำว่าสู้ยิบตานะคะ มีที่มามาจากการตีไก่หรือการชนไก่ สมัยก่อนนะคะ ที่ เมื่อสู้กันแล้วนะคะ ก็เกิด ได้รับบาดเจ็บนะคะ จนต้องได้ไปเย็บตานะคะ ก็จะมีสำนวนว่า สู้เย็บตาแล้วก็กร่อนมาเป็นสู้ยิบตา ซึ่งแปลว่าสู้ไม่ถอยนะคะ สู้ให้ถึงที่สุดนะคะ เรามาดูนะคะว่าอันไหนที่ไม่ถูกต้องนะคะ ข้อ1บอกว่าเด็กชายน้อยสู้อย่างถึงที่สุดอันนี้ถูกนะคะ ตรงกับสำนวนเลยนะคะ2นะคะ เด็กชายน้อยสู้แบบตัวต่อตัวนะคะ อันนี้ไม่สัมพันธ์นะคะ ไม่ถูกต้องนะคะ 3 เด็กชายน้อยสู้อย่างเต็มกำลัง อันนี้ถูกต้องนะคะ 4 เด็กชายน้อยสู้แบบไม่ ไม่ยอมถอยหนีนะคะ อันนี้ก็ถูกต้อง ฉะนั้นข้อ 2 ครูน้อยเฉลยเป็นข้อที่ 2 นะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูข้อ 3 กันนะคะ ข้อ 3 โจทย์บอกว่าอธิบายความหมายของข้อความที่ขีดเส้นใต้ได้ถูกต้องนะคะ ข้อใดอธิบายความหมายของข้อความที่ขีดเส้นใต้ได้ถูกต้อง เรามาดูข้อความกันนะคะ ฝนตกหนักหลายวันติดต่อกัน เด็กๆออกไปวิ่งเล่นนอกบ้านไม่ได้ เอาแต่นั่งกอดเข่าเจ้าจุกคำว่านะคะที่ขีดเส้นใต้ก็คือตั้งแต่คำว่าเด็กๆออกไปวิ่งเล่นนอกบ้านไม่ได้ เขาเอาแต่นั่งกอดเข่าเจ้าจุกคำว่ากอดเข่าเจ้าจุกหมายถึงว่า มีเรื่องไม่สบายใจหรือว่าเศร้าหรือว่าเหงานั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดูว่าข้อความไหนนะคะที่ อธิบายได้ถูกต้องนะคะข้อ 1 บอกว่าเด็กๆนั่งเล่นกันอยู่แต่ในบ้าน 2 บอกว่าเด็กๆนั่งดูโทรทัศน์กันอยู่แต่ในบ้าน 3 เด็กๆไปวิ่งเล่นไม่ได้จึงรู้สึกรำคาญใจ 4 เด็กๆต้องอยู่แต่ในบ้านอย่างหงอยเหงานะคะ1 2 และ 3 นะคะ จะเห็นว่าในข้อความไม่มีบอกนั่งเล่น ไม่ได้บอกนั่งดูโทรทัศน์นะคะ และไม่ได้บอกว่าวิ่งเล่น แล้วก็ไม่ได้บอกว่ารู้สึกรำคาญใจนะคะ แต่ว่า นั่งอยู่ในบ้านแน่นอนนะคะ แล้วก็ กอดเข่าเจ้าจุกก็คือแบบเหงาเหงาหงอยหงอยเงาเงาฉะนั้นข้อ 3 นะคะ คุณครูก็จะเฉลยเป็นข้อ 4 นะคะ ที่ถูกต้องนะคะ ต่อไป ดูข้อความต่อไปนี้นะคะ นักเรียนข้อความต่อไปนี้ ก็มีข้อกขค นะและงอนะคะ ข้อความมีกข คและงอนะคะ แล้วเขาถามว่าข้อความตอนใดเป็นข้อเท็จจริงทั้งสองข้อความเรามาดูข้อความก่อน ข้อความกบอกว่าโรคอัลไซเมอร์เป็นโรคที่เกิดจากความเสื่อมในการทำงานของสมองนะคะ ขอไข่อาการเริ่มต้นที่พบคือจำเหตุการณ์ปัจจุบันไม่ได้นะคะ ข้อความที่คอควายคือเมื่อโรครุนแรงมากขึ้น มักมีอาการที่น่าเป็นห่วง เช่น เกิดความสับสน หลงทางง่าย ข้ององูบอกว่าแม้การกำเริบของโรคในแต่ละบุคคลอาจมีความเร็วแตกต่างกัน แต่มักจะแสดงอาการชัดเจนภายใน 3-9 ปีนะคะ ฉะนั้นนะคะ ข้อความที่เป็นข้อเท็จจริงหมายถึงข้อมูลความจริงที่พิสูจน์ได้นะคะ แต่ข้อคิดเห็นนะคะ ข้อคิดเห็นคือความรู้สึกนึกคิดของผู้เขียนนะคะ มักจะมีคำว่าน่าจะอาจจะมัก หรือคำว่าควรนะคะ คราวนี้เรามาดูนะคะ มันจะเห็นคำว่าน่าจะอาจจะมักและควรเนี่ยอยู่ใน ข้อความที่เป็นข้อความคอควายและงองูใช่ไหมคะฉะนั้น ถ้ามีอาจจะน่าจะ มักและควรอยู่ในข้อความแสดงว่าเป็น ข้อความแสดงความคิดเห็นนะคะแต่ในโจทย์เขาให้หาข้อความที่เป็นข้อเท็จจริงฉะนั้นข้อเท็จจริงก็คือกอไก่กับขอไข่นะคะ ข้อ4คุณครูก็เลยเฉลยเป็นข้อ1นะคะ1นะคะข้อ1นะคะถูกต้องต่อไปข้อ5ค่ะนักเรียน โจทย์ข้อ5บอกว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นความคิดเห็นเกี่ยวกับวาฬ ข้อใดต่อไปนี้เป็นความคิดเห็นเกี่ยวกับวาฬนะคะข้อ1เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะออกลูกครั้งละ1ตัวนะคะ ข้อคิดเห็นก็คือ การ แสดงความคิดนะคะความรู้สึกนึกคิดของผู้เขียนเรามาดูนะคะ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมออกลูกครั้งละ1ตัวอันนี้เป็นข้อเท็จจริงนะคะต่อไปเป็นสัตว์น้ำขนาดใหญ่ที่น่าเห็นใจเพราะคนนิยมล่าเป็นอาหารเห็นไหมคะเห็นคำว่าน่าไหมที่คุณครูสอนไปตั้งแต่ข้อที่4บอกว่าถ้าแสดงความคิดเห็นจะมีคำว่าน่าจะอาจจะควรมักอยู่ในประโยคฉะนั้นตรงนี้จะมีคำว่าน่าเห็นใจนะคะอยู่ในประโยคแสดงว่าข้อ2นะคะเป็นข้อความแสดงความคิดเห็นนะคะส่วนข้อ3และข้อ4เป็น แสดง ข้อเท็จจริงนะคะฉะนั้นข้อ5ครูน้อยเฉลยเป็นข้อ2นะคะนักเรียนต่อไปข้อ6ค่ะข้อ6นะคะเขาให้อ่านข้อความต่อไปนี้ ตอบข้อ6และข้อ7นะคะ เรามาดูข้อความก่อน ปัจจุบันป่าฝนเขตร้อนมีพื้นที่น้อยกว่าในอดีตส่งผลให้สิ่งมีชีวิตต่างๆสูญพันธุ์เพราะพืชสัตว์และแมลงของโลกล้วนอาศัยอยู่ในป่าแถบนี้ ไม่เพียงแต่พืชและสัตว์เท่านั้นมนุษย์เองก็สูญเสียแหล่งผลิตอาหารเนื่องจากอาหารที่ใช้เลี้ยงดูประชากรโลกล้วนมีที่มาจากป่าเขตร้อนอีกทั้งป่าประเภทนี้ยังเป็นแหล่งสำคัญในการผลิตออกซิเจนและช่วยควบคุมอุณหภูมิโลกให้คงที่ดังนั้นการสูญเสียพื้นป่าจึงส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศซึ่งเป็นภัยสำหรับสิ่งมีชีวิตนะคะนักเรียนดูนะคะ ข้อ 6 เขาบอกว่าข้อใดไม่ใช่ผลกระทบจากการสูญเสียป่าเขตร้อนตามที่ระบุไว้ในข้อความข้างต้นข้อ 1 บอกว่าก๊าซออกซิเจนน้อยลงมีความสัมพันธ์กับข้อความนะคะตรงที่บอกว่าเป็นแหล่งผลิตออกซิเจนถ้าไม่มีป่าก็จะไม่มีออกซิเจนนะคะอันนี้สัมพันธ์นะคะข้อ2นะคะ น้ำทะเลจะเพิ่มมากขึ้นอันนี้นะคะเขาไม่ได้พูดเกี่ยวกับน้ำทะเลเลยนะคะในประโยคนี้ในข้อความนี้ฉะนั้นไม่ใช่ผลกระทบก็คือข้อ2นะคะต่อไป อากาศจะแปรปรวนมากก็เชื่อมโยงกับข้อความก็ตรงที่บอกว่ามีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศ และข้อ 4 อาหารสำหรับประชากรโลกลดลงก็สัมพันธ์ก็ตรงที่มนุษย์เองก็สูญเสียแหล่งผลิตอาหาร ฉะนั้นนะคะ ข้อ 6 คุณครูจะเฉลยเป็นข้อ 2 นะคะ ไม่มีผลกระทบเลย เพราะไม่ได้มีอยู่ในข้อความนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ 7 ค่ะ กิจกรรมใดไม่สัมพันธ์กับข้อความข้างต้นนะคะ ข้อ 1 ก็บอกว่าช่วยปลูกป่าเมื่อมีโอกาสนะ ก็มีเกี่ยวกับการดูแลและการอนุรักษ์นะคะ เกี่ยวข้องนะคะ ข้อ 2 บอกไปเที่ยวเล่นป่าชายเลน อันนี้ไม่ได้พูดเกี่ยวกับการอนุรักษ์การดูแลนะคะ ฉะนั้นข้อ 2 ไม่เกี่ยวข้องนะคะ ไม่สัมพันธ์นะคะ ข้อ 3 จัดนิทรรศการเรื่องป่าเขตร้อน และข้อ 4 ให้ความรู้เรื่องการสูญเสียป่าแก่บุคคลใกล้ตัว อันนี้เกี่ยวกับการอนุรักษ์นะคะ การดูแลการอนุรักษ์ ฉะนั้นนะคะ ข้อที่ไม่สัมพันธ์ก็คือข้อ 2 นะคะ ข้อ 7 คือข้อ 2 นะคะ ต่อไปข้อ 8 ข้อ 8 นะคะ ข้อ 8 ไปดูที่ข้อ 8 นะคะ ดูข้อความต่อไปนี้นะคะ เรามาดูข้อความกันเลย สุนัขจิ้งจอกผู้หิวโหยตัวหนึ่งเดินผ่านมาถึงไร่องุ่น เห็นพวงองุ่นที่สุกงอมอยู่บนกิ่งไม้สูง จึงพูดว่าองุ่นพวงนั้นคงจะช่วยให้ข้าดับความหิวได้บ้างนะ จากนั้นมันก็กระโดดหวังจะกินองุ่นแต่พลาด จึงคิดหาวิธีอื่นดูบ้าง แต่ไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ไม่สามารถคว้าพวงองุ่นมากินได้เลย ในที่สุดก็เลิกล้มความตั้งใจแล้วพูดว่าองุ่นนั้นคงจะเปรี้ยวมาก ไม่เห็นน่ากินสักนิด แล้วก็เดินจากไป จากพฤติกรรมของสุนัขจิ้งจอกตรงกับข้อใดนะคะ เรามาดู ทำไม่ดีหรือทำผิดแล้วไม่รับผิดกลับโทษผู้อื่นนะคะ อันนี้สุนัขจิ้งจอกไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ฉะนั้นข้อนี้ไม่ตรงนะคะ ไม่ใช่พฤติกรรมของสุนัขจิ้งจอก ข้อ 2 ตำหนิผู้อื่นเรื่องใด แล้วตนก็กลับทำในสิ่งเรื่องนั้นเสียเอง อันนี้ก็ไม่มีผู้อื่นมาเกี่ยวข้องนะคะสำหรับข้อความนี้มีแต่สุนัขจิ้งจอกนะคะ ต่อไป 3 เมื่อผู้อื่นทำสิ่งใดให้แล้วไม่ถูกใจก็จะตำหนิติเตียนผู้นั้น ก็ไม่มีผู้อื่นมาเกี่ยวข้องอย่างที่คุณครูพูดไป ข้อ 4 เมื่ออยากได้ในสิ่งที่เกินความสามารถจึงกล่าวโทษว่าสิ่งนั้นไม่ดี อันนี้นะคะเป็นพฤติกรรมของสุนัขจิ้งจอกก็คือ สุนัขจิ้งจอกไม่สามารถที่จะกระโดดคว้าพวงองุ่นได้ จึงโทษว่าองุ่นนั้นมีรสเปรี้ยวนั่นเองนะคะ ฉะนั้นข้อ 8 คุณครูเฉลยเป็นข้อ 4 นะคะ ต่อไปข้อ 9 พฤติกรรมของบุคคลใดสอดคล้องกับพฤติกรรมของสุนัขจิ้งจอก พฤติกรรมของบุคคลใดสอดคล้องกับพฤติกรรมของสุนัขจิ้งจอก ข้อ 1 ก็คืออะไรคะ เด็กหญิงแดงบอกแม่ว่าข้อสอบยากเกินไปจึงสอบตก อันนี้ถูกต้องเลยนะคะ เพราะว่าสุนัขจิ้งจอกก็คือคว้าองุ่นไม่ได้นะคะ ก็เลยไปโทษว่าองุ่นมีรสเปรี้ยว ซึ่งตรงกับพฤติกรรมของเด็กหญิงแดงเลยนะคะ ส่วนข้อที่ 2 และ 3 4 นั้นไม่ได้ตรงนะคะ ไม่ใช่พฤติกรรมของสุนัขจิ้งจอกนะคะ ฉะนั้นข้อ 9 คุณครูน้อยเฉลยเป็นข้อ 1 ค่ะ ต่อไปข้อ 10 นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ข้อ 10 ก็คือ ใช้แผนภูมิต่อไปนี้นะคะ เรื่องของจำนวนคนแล้วก็ งานอดิเรกของนักเรียนชั้นป .6 แห่งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นแผนภูมิแท่งนะคะ นักเรียนเป็นแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนะคะ ว่างานอดิเรกมีอะไรบ้าง มีวาดรูปเปียโนขิมขลุ่ยวาดว่ายน้ำและก็ปิงปองสำหรับนะคะแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบเนี่ยสามารถเปรียบเทียบกับตัวเลือกข้อมูลกับตัวเลือกได้เลยนะคะเอามาดู ข้อ 1 บอกว่านะคะ โจทย์ถามว่าจากแผนภูมิข้างต้นข้อใดกล่าวได้ถูกต้องเรามาเปรียบเทียบกันเลย 1 เด็กชาย นักเรียนชายเล่นเปียโนมากกว่านักเรียนหญิง ไปดูที่เปียโนนะคะ จะเห็นว่านักเรียนชายเนี่ยเล่นน้อยกว่านักเรียนหญิงนะคะ อันนี้ข้อนี้ไม่ถูกนะคะ ข้อ 2 นักเรียนชายว่ายน้ำมากกว่านักเรียนหญิง ไปดูที่ว่ายน้ำค่ะ เห็นว่านักเรียนชายกับนักเรียนหญิงว่ายน้ำเท่ากันเลย อันนี้ข้อนี้ก็ไม่ถูกนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนหญิงเล่นปิงปองมากกว่า ว่ายน้ำเรามาดูนะคะ ดูที่ว่ายน้ำกับปิงปอง จะเห็นว่านักเรียนหญิงเล่นปิงปองนะคะ มากกว่าเล่นว่ายน้ำนะคะ ก็ข้อนี้ถูกต้องนะคะ ข้อนี้ถูกต้องแล้วนะคะ เปรียบเทียบถูกต้องแล้ว ส่วนข้อ 4 ก็ไม่ถูกต้องนะคะ ฉะนั้นข้อ 10ครูน้อยเฉลยเป็นข้อ 3 นะคะ เรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าข้อ 1 นั้นคือข้อไหนถูกต้องนะคะ ข้อ 1 คือข้อ 3 ข้อ 2 คือข้อ 2 ข้อ 3 คือข้อ 4 ส่วนข้อ 4 คือข้อ 1 นะคะ ข้อ 5 ข้อ 2 นะคะ ข้อ 6 ข้อ 2 ข้อ 7 ข้อ 2 ข้อ 8 ข้อ 4 ข้อ 9 ข้อ 1 และข้อ 10 ข้อ 3 นะคะ เป็นไงบ้างคะนักเรียน นักเรียนสามารถทำได้ไหมคะ ข้อสอบง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ฉะนั้นก็ ดูข้อสอบบ่อยๆนะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจจับใจความสำคัญนะคะให้ได้ ถ้าจับใจความสำคัญได้แยกแยะออกนักเรียนก็สามารถทำข้อสอบได้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูก็จะมาติวในข้อ 11 ถึงข้อ 20 นะคะ ส่วนคลิปนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ